สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องคำสันธาน หน้าที่ของคำสันธาน 1. เชื่อมคำกับคำ เช่น ฉันเลี้ยงสุนัข 2. เชื่อมข้อความ เช่น คนเราต้องการเงิน ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องประกอบอาชีพเพื่อให้ได้เงิน 3. เชื่อมประโยคกับประโยค เช่น น้องฉลาดเพราะเขาขยันจึงสอบได้
โดยหลักๆ คำสันธานจะมี 4 ประเภทดังนี้ 1. เชื่อมใจความที่คล้อยตามกัน มักมีคำว่าและ พอ ทั้ง อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างประโยค เช่น ฉันชอบเรียนวิชาคอมและคณิต 2. เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกัน โดยส่วนใหญ่มักมีคำว่าแต่อยู่กลางประโยค ตัวอย่างเช่น เธอสวยแต่นิสัยไม่ดี 3. เชื่อมใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน มักมีคำว่าจึง เพราะ อยู่ในประโยค ตัวอย่างเช่น เขาสอบได้คะแนนดีเพราะตั้งใจเรียน 4. เชื่อมใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มักมีคำว่าหรือ ไม่เช่นนั้นอยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น เธอจะทาน KFC หรือบอนชอน เนื้อหาในคลิปก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ